ทีนี้พาไปดูกันที่ทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากันบ้างค่ะ จากทางพลังประชารัฐ ท่านก็เป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งพะเยาด้วยนะคะ มีการพูดถึงเรื่องของการที่จะไปลงพื้นที่กันที่ตลาดเช้าพะเยา ขอคะแนนขอกำลังใจสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในอีก ยี่สิบหก วันเนี่ยแหละค่ะ ก็มีการที่จะไปลงพื้นที่ตลาดเช้าสำหรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดพะเยาพรรคพลังประชารัฐค่ะ เป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคเหนือด้วยนะ ไปพร้อมกับคุณธนสารธรรมสรค่ะ ซึ่งเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ไปพร้อมทีมงานไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าภายในตลาดเช้าบ้านเหยียนชื่อตลาดนะ ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองพะเยาล่ะค่ะ
ครับ
ประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ร้อยเอกธรรมนัสเองก็กล่าวทักทายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ร่วมถ่ายภาพอย่างเป็นกันเองอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี่แหละค่ะ เรียกว่าได้พบปะใกล้ชิดทีเดียวนะ จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็นำทีมงานเดินทางออกไปพบประชาชนที่บ้านใหม่ท่ากลอง ตำบลท่าจำปีละค่ะ ชาวบ้านในชุมชนก็ออกมาทักทาย มอบดอกไม้มอบพวงมาลัยให้เป็นกำลังใจละค่ะ ก่อนที่จะนำคณะขึ้นรถแห่หาเสียงรอบตำบลบ้านใหม่ ตำบลท่าจำปี ร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวถึงนโยบายของพลังประชารัฐที่นำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล่ะค่ะ ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่ ก็บอกว่าเป็นไปเพื่อความรักสามัคคีและความมั่นคงสงบสุขของประชาชนในบ้านเมือง ทางพรรคเนี่ยพร้อมดูแลประชาชน สานต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาท ดูแลผู้สูงอายุซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่าและทำประโยชน์ต่อบ้านเมืองมายาวนานล่ะค่ะ ผ่านการเพิ่มเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี เพิ่มเป็น สามพัน บาทต่อเดือน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเพิ่มเป็น สี่พัน บาทต่อเดือน แปดสิบ ปีขึ้นไปเพิ่มเป็น ห้าพัน บาทต่อเดือน นอกจากนี้ก็จะดูแลทุกช่วงวัย เน้นแก้ปัญหาที่ดินทำกิน ผลักดันเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดคทช.แล้วก็เปลี่ยนเป็นสปก.ตามเป้าหมาย มีเราไม่มีแล้ง มีน้ำไม่มีจนค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นการเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งแหละ เพราะว่าพลเอกประวิตรเองก่อนหน้านี้ก็ดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำด้วยนะคะ สิ่งที่ได้กล่าวมาเนี่ยผลทางร้อยเอกธรรมนัสเองก็บอกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็สำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทุกคน ซึ่งตลอดสองข้างทางที่รถแห่หาเสียงผ่านเนี่ยประชาชนก็ออกมาส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกันล้นหลามทีเดียวล่ะค่ะ